ลองนึกภาพตามนะคะ มีชายคนหนึ่งยกแขนขวาขึ้นเหนือหัว แล้วก็ค้างไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ไม่เคยเอาลงมาอีกเลย วันละวันเล่า ปีละปีเล่า จนตอนนี้นี่มันนานกว่า 50 ปีแล้วนะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าในตำนานนะคะ แต่เป็นเรื่องจริงของชายที่ชื่ออามาภารติ
เป็นภาพที่ทั้งน่าทึ่ง แล้วก็ ชวนให้ตั้งคำถามมาก ๆ เลยนะครับ แขนที่ชูขึ้นค้างฟ้าจนลีบแข็งเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนรากไม้ที่ชี้ขึ้นไปบนฟ้าไปแล้ว คือมันได้เปลี่ยนสภาพจากอวัยวะธรรมดาธรรมดาไปเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ส่งพลังมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วคำถามแรกที่มันผุดขึ้นมาในหัวของทุกคนที่เห็นภาพนี้เลยก็คือ ทำไม อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมทำอะไรที่มันสุดขั้วได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวทั้งหมดของเขาค่ะ จากชีวิตพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา สู่การตัดสินใจครั้งสำคัญที่เปลี่ยนร่างกายและชีวิตเขาไปตลอดกาลเราจะไปดูกันตั้งแต่ความเชื่อเบื้องหลังที่เรียกว่าตบะ ไปจนถึงผลกระทบทางกายภาพที่น่าเหลือเชื่อ แล้วก็แน่นอนค่ะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ตามมา
อืม ครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ก่อนที่เขาจะกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ชีวิตของอามาภารติ เขาเป็นคนแบบไหนคะ
นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวของเขามันน่าทึ่งขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าก่อนปี 1970 เนี่ย เขาคือคนธรรมดามาก ๆ เลยครับ เป็นชายชนชั้นกลาง ทำงานออฟฟิศในกรุงนิวเดลี มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ คือมีภรรยา มีลูก3คน ไม่มีอะไรบ่งชี้เลยว่าเขาจะกลายมาเป็นนักบวชผู้บำเพ็ญเพียรขั้นสุดยอดได้
เหมือนชีวิตคนส่วนใหญ่เลยนะคะ ตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านมาเจอหน้าครอบครัว แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะคะ อะไรที่ทำให้คนที่ มีชีวิตปกติสุขแบบนี้ ตัดสินใจทิ้งทุกอย่างไป
มันเกิดขึ้นในปี 1973 ครับ คืออยู่ๆวันหนึ่งเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตัดสินใจเลยว่า เขาจะอุทิศชีวิตที่เหลือให้กับพระศิวะ เขาเดินออกจากบ้าน ละทิ้งครอบครัว การงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยสร้างมา แล้วก็ออกบวชเป็นสาธุ หรือว่านักบวชในศาสนาฮินดูครับ
โอ้แค่การตัดสินใจทิ้งครอบครัวไปดื้อๆแบบนี้ นี่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากมากแล้วนะคะสำหรับหลายๆ คน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น
อย่างครับ นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้น หลังจากบวชไปได้ประมาณ 3 ปี ภารติก็ยังคงรู้สึกว่า จิตใจของเขายังไม่สงบอย่างแท้จริง
อ๋อ
เขายังรู้สึกว่ามีความเชื่อมโยงกับความสุขสบายทางโลกอยู่ ความทรงจำในอดีตยังคงรบกวนเขาอยู่ครับ เขาเลยมองหาวิธีที่จะแสดงความศรัทธาให้มันสุดขั้วยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อตัดขาดจากทุกสิ่งอย่างเด็ดขาด
และนั่นก็นำมาสู่การยกแขน
ใช่ครับ เขาจึงตั้งคำปฏิญาณว่าจะยกแขนขวาขึ้น เพื่อถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระศิวะ และเพื่ออุทิศให้กับสันติภาพของโลก และเขาก็ไม่เคยเอามันลงอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น
พอจะเข้าใจแรงจูงใจขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ แต่การทำร้ายตัวเองแบบนี้มันดูสุดโต่งมาก ไม่ทราบว่าในศาสนาฮินดูเขามีแนวคิดอะไรรองรับการกระทำลักษณะนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเอง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ การกระทำของภารติไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เขาคิดขึ้นเองทั้งหมดนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแนวปฏิบัติที่มีมานานแล้ว ที่เรียกว่า ตบะ หรือทาปะ รากศัพท์ของคำนี้แปลว่า ความร้อน หรือการแผ่เผา
การแผ่เผาหมายถึงแผ่เผากิเลสเหรอคะ
ถูกต้องครับ แนวคิดหลักของตบะก็คือ การใช้ความเจ็บปวดทางกายเป็นเครื่องมือในการฝึกฝนจิตใจ คล้ายๆ กับการแฮกร่างกายตัวเองเลยครับ คือเปลี่ยนความเจ็บปวด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายามหลีกหนีมาตลอด ให้กลายเป็นเครื่องมือทางจิตวิญญาณ เพื่อเอาชนะความต้องการทางโลก แล้วก็บรรลุเป้าหมายที่สูงกว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการได้มาซึ่งพลังพิเศษ หรือเป้าหมายสูงสุดอย่างการหลุดพ้น หรือที่เรียกว่าโมกษะนั่นเอง
น่าสนใจมากค่ะ คือเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นพลัง แล้วการทำตบะนี่มีรูปแบบอื่นอีกไหมคะ ที่มันสุดโต่งพอๆกัน
มีครับ และบางอย่างก็อาจจะดูน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำไป การยกแขนค้างไว้แบบภารติเนี่ย มีชื่อเรียกเฉพาะว่าอูรัทวาพาหุ แต่ก็ยังมีรูปแบบอื่นอีก เช่น สันคุสี คือการนอนบนเตียงที่เต็มไปด้วยตะปูแหลมคม
โอ้
หรือนีเชอริสิคือการห้อยศีรษะลงจากกิ่งไม้เหมือนค้างคาว เป็นเวลานานๆ ทั้งหมดนี้ก็อยู่บนหลักการเดียวกันเลยครับ คือการข่มร่างกายเพื่อยกระดับจิตใจ
โอ้โห แค่ฟังก็รู้สึกเจ็บแทนแล้วค่ะ พอได้ยินว่าเขาทำแบบนี้มา 50 ปี สิ่งแรกที่คิดเลยก็คือ แล้วแขนเขาเป็นยังไงบ้างคะ มันต้องเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเขาแน่ ๆ ในทางการแพทย์นี่อธิบายได้ว่ายังไงบ้างคะ
แน่นอนว่าผลกระทบมันรุนแรงมากครับ จากข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ ช่วง 2 ปีแรก คือช่วงเวลาที่ทรมานที่สุด เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่เกินจะบรรยาย แต่เขาก็ทนผ่านมาได้ จนกระทั่ง
จนกระทั่งความรู้สึกมันหายไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ความรู้สึกที่แขนมันหายไป ชาจนไร้ความรู้สึกโดยสิ้นเชิง ซึ่งในทางการแพทย์ก็สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้หลายอย่าง อย่างแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือ ภาวะกล้ามเนื้อฝ่อลีบ หรือ muscular atrophy เมื่อกล้ามเนื้อส่วนแขนแล้วก็ไหล่ไม่ได้ถูกใช้งานเลยเป็นเวลาหลายสิบปี เซลล์กล้ามเนื้อก็จะค่อยๆ เสื่อมสลายไปจนหมดทำให้แขนลีบเล็กแล้วก็บิดเบี้ยวอย่างที่เราเห็นในภาพถ่ายนะครับ
เดี๋ยวนะคะ มีจุดหนึ่งที่ได้ยินมาแล้วตกใจมาก คือมีคนบอกว่าต่อให้ตอนนี้เขาอยากจะเอาแขนลงเขาก็ทำไม่ได้แล้ว จริงเหรอคะ
จริงครับ และนี่คือผลกระทบที่น่ากลัวที่สุด มันคือการยึดติดของข้อต่อหรือ joint fusion คือข้อต่อบริเวณหัวไหล่ แล้วก็ข้อศอกของเขาเนี่ยถูกตรึงให้อยู่ในตำแหน่งเดียวนานเกินไป จนร่างกายสร้างพังผืดขึ้นมาห่อหุ้ม แล้วก็ยึดมันไว้
อืม
กระดูกอ่อนอาจจะเสื่อมสลายไปจนกระดูกจริงเริ่มเชื่อมติดกัน มันเหมือนกับข้อต่อถูกล็อกตายในท่านั้นอย่างถาวรแล้วครับ ไม่สามารถขยับได้อีก
โห นั่นเป็นเรื่องที่น่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยนะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ย้อนกลับไม่ได้อีกแล้ว
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ถ้าสังเกตที่รูปถ่ายไกลๆ จะเห็นว่าผิวหนังแล้วก็เล็บของเขาแห้งกรังเหมือนเปลือกไม้ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญบางคนก็สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดภาวะเนื้อตายแห้งหรือ dry gangrene ได้ด้วยซ้ำครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เพราะว่าการไหลเวียนของเลือดไปยังแขนส่วนปลายมันไม่สะดวกเป็นเวลานานมากๆ จนเซลล์เริ่มตายอย่างช้าๆ แขนของเขาจึงไม่ได้เป็นแค่แขนที่ยกค้างไว้ แต่มันกลายเป็นอวัยวะที่เกือบจะตายไปแล้วทั้งที่ยังติดอยู่กับร่างกายนะครับ
เรื่องราวที่มันสุดขั้วขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องมีเสียงตอบรับจากสังคมที่แตกต่างกันไปสุดๆเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มันแบ่งคนออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนเลย ฝั่งหนึ่งก็คือกลุ่มผู้ศรัทธาสำหรับพวกเขาอามาภารติคือสัญลักษณ์ของความเสียสละและความทุ่มเทอย่างสูงสุด เป็นแรงบันดาลใจให้นักบวชสาธุคนอื่น ๆ เดินตามรอย มีรายงานว่ามีสาธุอีกหลายคนเริ่มทำอูรทวาหุตามเขา บางคนทำมาแล้ว 7 ปี 13 ปี หรือ 25 ปี แต่ก็ยังไม่มีใครทำได้ยาวนานเท่าต้นฉบับอย่างภารติครับ
แล้วอีกฝั่งล่ะคะ ฝั่งที่ไม่เห็นด้วย เขาว่ากันว่ายังไงบ้าง
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ดังไม่แพ้กันครับ ประเด็นหลักๆ เลยคือมองว่ามันเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ เขาถามว่าแทนที่จะทรมานตัวเองแบบนี้ทำไมไม่เอาความมุ่งมั่นตั้งใจระดับนี้ไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่า เช่น การช่วยเหลือคนยากจน หรือสร้างโรงเรียน
ประเด็นเรื่องที่เขาทอดทิ้งครอบครัวไป อันนี้ก็คงเป็นอีกเรื่องที่คนวิจารณ์กันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หลายคนมองว่าเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวอย่างที่สุด การเดินออกจากบ้าน ทิ้งภรรยาและลูก ไปเผชิญชะตากรรมกันเอง มันคือการละทิ้งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในฐานะพ่อและสามี ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยากในสายตาของคนทั่วไป
มีข้อสังเกตหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าการบำเพ็ญเพียรที่แท้จริงเนี่ยอาจจะมีอยู่แค่ช่วง 2 ปีแรกที่ยังเจ็บปวดอยู่ แต่พอหลังจากที่แขนมันชาจนไร้ความรู้สึก แถมยังถูกล็อกจนเอาลงไม่ได้แล้ว มันก็ไม่ถือเป็นการกระทำที่ต้องใช้ความพยายามในแต่ละวันอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นแค่สภาวะทางกายภาพที่คงอยู่อย่างนั้นเฉยๆ ประเด็นนี้น่าขบคิดมากเลยนะคะ
จากเรื่องของความอดทนรายวันกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกแช่แข็งไว้กับร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังมีบางส่วนที่มองไปไกลกว่านั้น โดยตั้งข้อสันนิษฐานว่าการกระทำแบบนี้อาจเป็นสัญญาณของความเจ็บป่วยทางจิต หรือ mental illness รูปแบบหนึ่งก็เป็นได้ ซึ่งก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมครับ
พอฟังมาทั้งหมดนี้ทั้งเรื่องความเชื่อ ผลกระทบทางร่างกาย แล้วก็เสียงวิจารณ์ต่างๆ มันมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัวสูงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และความขัดแย้งที่น่าสนใจที่สุดในเชิงปรัชญาเลยก็คือ เป้าหมายที่เขาประกาศตอนยกแขน คือเพื่อสันติภาพของโลก ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับหลักอหิงสา
อ๋อ การไม่เบียดเบียน
ใช่ครับ คือการไม่เบียดเบียนในศาสนาฮินดูและเชน แต่เขากลับเลือกใช้วิธีการที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง คือการเบียดเบียนตนเองอย่างรุนแรงที่สุด มันเลยเป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากๆนะครับ คือทำร้ายตัวเองสุดๆ เพื่อเป้าหมายคือการไม่เบียดเบียนคนอื่น
สรุปแล้วเรื่องราวของอามาภารติ ได้พาเราเดินทางจากชีวิตของชายธรรมดาคนหนึ่งไปสู่การเป็นสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนอย่างยิ่งเลยนะคะ แขนที่ยกค้างของเขาเป็นทั้งเครื่องพิสูจน์ศรัทธาที่หลายคนนับถือ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นกระจกสะท้อนคำถามสำคัญสำคัญเกี่ยวกับความเชื่อ ความรับผิดชอบ และความหมายของชีวิต
และมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อกันนะครับว่า เมื่อการกระทำที่เริ่มต้นจากการตัดสินใจอันแน่วแน่ และต้องผ่านความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ได้กลายสภาพมาเป็นภาวะถาวรทางกายภาพ ที่เขาเองก็เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว การเสียสละนั้นยังคงเกิดขึ้นในทุกๆวันที่เขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือว่าสัญลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นจนสมบูรณ์แล้วนั้น ได้กลายเป็นการบูชาที่เสร็จสิ้นในตัวมันเองไปเรียบร้อยแล้ว